หลายคนอาจจะคิดว่าการลาออกจากงานประจำเนี่ยเป็นก้าวแรกสู่อิสรภาพทางการเงิน และหากคุณเป็นหนึ่งในคนที่กำลังคิดจะลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจแบบเต็มตัวถ้าไม่อยากเจ๊งไม่เป็นท่า ผมแนะนำให้คุณฟังพอดแคสต์ตอนนี้ให้จบเสียก่อน ข้อที่ 1 ครับ ยุคนี้เนี่ยคุณสามารถทดลองทำธุรกิจควบคู่กับงานประจำได้ครับ โลกทุกวันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ มีหลายธุรกิจที่สามารถทำแบบครบวงจรได้ผ่านออนไลน์เลย ข้อดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำมันแบบ full time เพราะอันที่จริงเนี่ยคุณสามารถใช้เวลาว่าง 2 ชั่วโมงหลังเลิกงานมาเริ่มต้นทดลองทำธุรกิจก่อนก็ยังได้ แทนที่จะลาออกเลยเนี่ยลองเริ่มต้นโดยการโพสต์ขายของบน Facebook ส่วนตัว หรือว่าลองทำเพจทำคอนเทนต์ขึ้นมาก่อน เพื่อเป็นการทดสอบก่อนว่าใน 1 เดือนเนี่ยคุณสามารถทำยอดขายได้มากน้อยแค่ไหน การลาออกมาเลยโดยที่ยังไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองเนี่ยชอบทำธุรกิจจริง ๆ หรือเปล่า มันเป็นการกระทำที่โคตรเสี่ยงเลยครับ ดังนั้นเนี่ยลองใช้เวลา 2 ชั่วโมงหลังเลิกงานทดลองทำธุรกิจดูก่อน มันก็ยังไม่สายครับ อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการการันตีว่าคุณชื่นชอบทำธุรกิจนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ต่อไปข้อที่ 2 ครับ ก่อนจะลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจแบบเต็มตัวเนี่ย คุณลองเริ่มต้นด้วยการถามคำถามแบบนี้กับตัวเองก่อนครับ คุณลองถามกับตัวเองว่า คุณจะหาลูกค้าจากที่ไหน ถ้าทำเป็นออนไลน์ ลูกค้าของคุณอยู่ในแพลตฟอร์มไหน ถ้าออฟไลน์ คุณจะไปตั้งธุรกิจอยู่ในทำเลไหน แล้วใน 1 เดือนเนี่ย คุณจะต้องมีลูกค้ากี่คน มันถึงจะมีกำไรเหลือมากพอเทียบเท่ากับเงินเดือนตอนที่คุณยังทำงานประจำ แล้วลูกค้าในทำเลที่คุณจะไปทำธุรกิจหรือว่าในแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยมันมีจำนวนมากพอหรือเปล่า ซึ่งจำนวนนั้นเนี่ยใน 1 เดือนคุณจะหาลูกค้าได้กี่คนจริง ๆ กันแน่ แล้วคุณจะทำยอดขายได้มากพอกับรายจ่ายของธุรกิจหรือเปล่า และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ มันจำเป็นมากแค่ไหนครับที่คุณต้องลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจแบบเต็มตัว ถ้าคุณลาออกมาแล้วเนี่ย8 ชั่วโมงที่คุณได้คืนมาจากงานประจำมันสามารถไปสร้างรายได้ออกมาได้เท่าไหร่ คุณสามารถทำเป็นตัวเลขออกมาแบบชัดเจนโดยที่ไม่มโนได้ไหม การที่คุณลาออกมาทำธุรกิจเลยโดยที่ยังไม่มีแผนเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการวางไข่ไว้ในตะกร้าเพียงใบเดียวครับ หากตะกร้าใบนี้แตกชีวิตคุณก็จบสิ้นในทันที อย่างน้อยๆครับ การมีงานประจำเอาไว้เนี่ยก็ทำให้คุณมีตะกร้าหลายใบ หากธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่มันล้มเหลวขึ้นมา คุณก็ยังมีเงินมาจากงานประจำให้ใช้จ่าย และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ครับ คุณยังต้องมีเงินใช้ทุกเดือนครับ อย่าลืมว่าในแต่ละเดือนเนี่ยคุณมีค่าใช้จ่ายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าเช่าคอนโด ค่าเดินทาง หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆ หรือบางคนเนี่ยยังต้องส่งให้พ่อแม่ที่บ้านด้วยนะครับ หากคุณออกมาทำธุรกิจแบบเต็มตัว นั่นหมายความว่าคุณต้องทำกำไรให้ได้มากกว่าค่าใช้จ่ายตั้งแต่เดือนแรก ซึ่งบอกเลยครับว่าการทำกำไรตั้งแต่เดือนแรกเป็นอะไรที่ยากมากๆ ที่สำคัญคุณต้องทำกำไรให้มากกว่าทุกเดือน และอย่าลืมว่าธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่งานที่รายได้ของมันจะคงที่เท่ากันทุกเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังไม่มีฐานลูกค้า ยังไม่มียอดขายที่เคยทำได้มาก่อน หรือว่ายังไม่มีอะไรการันตีออกมาเป็นตัวเลขชัดเจนว่าคุณจะทำเงินได้มากกว่าค่าใช้จ่าย การลาออกเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการกระโดดลงมาจากตึกสูง โดยที่ไม่พกร่มชูชีพครับ เว้นแต่ว่าคุณได้เตรียมเงินสำรองเอาไว้มากพอที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งกำไรจากธุรกิจเป็นร่มชูชีพของคุณแทน ดังนั้นคิดให้ดีซะก่อนครับ เพราะการสร้างธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนมากกว่างานประจำตั้งแต่เดือนแรกเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยคุณควรจะพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจลาออกจากงานประจำครับ อย่างที่บอกไปครับว่ายุคนี้เนี่ยคุณสามารถใช้เวลา 2 ชั่วโมงหลังเลิกงานมาทำธุรกิจได้ ถ้าคุณยังใช้เวลา 2 ชั่วโมงมาสร้างเงินไม่ได้ แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าถ้าคุณลาออกมาเนี่ยคุณจะทำเงินได้ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเรื่องนี้ครับ ลาออกอย่างเร่งรีบเพื่อมาทำธุรกิจแบบเต็มตัวกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ไตร่ตรองอย่างละเอียดเลย สุดท้ายก็ล้มเหลว และจำใจต้องกลับมาหางานประจำทำเหมือนเดิม ซึ่งบางครั้งเนี่ยตอนที่กลับมาหางานทำเนี่ยก็หางานยากเสียด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่คิดจะลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ อย่าลืมทำตาม 3 ข้อนี้ให้ได้ก่อน เพราะ 3 ข้อนี้เนี่ยคือร่มชูชีพที่จะคอยป้องกันไม่ให้คุณกระโดดลงมา แล้วตายคาที่ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ ที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวัน และนอกจากนี้ครับ คุณยังสามารถฟังได้ทางช่องทางพอดแคสต์อื่นๆ อย่าง Apple Podcast Google Podcast Podbean แล้วก็ Spotify อีกด้วย และถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดเหมือนจับมือทำเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของเพจสมองไหลทุกสัปดาห์ครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคือเนื้อหาที่ลงลึกแล้วก็เป็นความลับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไลฟ์จบแล้วลบเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี่ย ผมแนะนำให้แอดไลน์ไปที่@ สมองไหล แล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ ผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันทีเลย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ description ครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลย และพบกับสมองไหล Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ